ล้ำกับผงชูรสก็น้ำล้างครกนี่แหละเจ้า
ลองเนี่ยลาบกินใส่ชูรสพอแล้วครับ <laughs> เพิ่งกินมาได้ กระเทียมนะครับที่เขามีไว้เจียวไว้เนาะ <laughs> เกือบลืมใส่หมูครับหอมขนาดครับใส่หอมเตี้ยมเจียวไปเนาะ หีบห่อนๆนะครับเนาะเหมาะ น้ำพริกตาแดงที่เขาตำไว้ครับ ต้มผักดองส้มๆนะครับเนาะ ใส่หอมเตี้ยมเจียวไปด้วยครับหอมเหมาะ มาครับมาครับมา มาครับมาครับมาเจ้าอ่ะ
มาเจ้า
มาใจมาใจเอาไหม
ยังไง
มาครับมาครับ
มาเจ้า
เนี่ยกับเขากับเมียวันนี้เสนอเมนู
ต้มผักดอง กับเนี่ยก่อนเนี่ย
น้ำพริกตาแดง
น้ำพริกตาแดงเจ้า
ครับผ ม
<laughs>
มาครับ เดี๋ยวให้แม่กิ๊บเป็นคนซอยผักดองเนาะ
เจ้า
เดี๋ยวผมจะเนี้ยน้ำพริกตาแดงนะครับเนี่ยไปพร้อมๆกันเลยเนาะ
อืม
ก่อนที่เขาจะตั้งหม้อขางเนาะเดี๋ยวจะเกิกน้ำกิ๊บเนาะ
แม่นเจ้า
ครับผมซอยเลยครับ
ผักดองเขาก็จะเน้นแบบ ก้านๆมันเนาะใบมันมามักเจ้า
ครับ ใส่ไปด้วยกันเลยครับผมกินนะครับเนาะ ก็น้ำพริกตาแดงสุดเนี่ยมากินแรงนะครับหอมเตี้ยมหอมแดงคั่วเนาะแล้วก็พริกคั่วครับผมพริกแห้งคั่วครับเดี๋ยวตำให้พร้อมกันเลยครับเนาะ เพียเพื่อเป็นการเสียเวลาน้ำกิ๊บเนาะ
แม่นเจ้า
อ่าแม่กิ๊บก็ซอยไป
รวมด้วยช่วยกันเนาะ
ผมก็จะตำนะครับแม่กิ๊บซอยนะครับเนาะ
<laughs>
ใบมันแม่กิ๊บจะใส่ก็ มากอะ
มากระใส่ก็ได้
ใส่สักน้อยก็ได้ถ้าแม่กิ๊บมากนะแม่กิ๊บค่อนข้างจะกินทีสักน้อยนะครับเนาะ บ่สักน้อยครับนักขนาด <laughs> กินทีครับ ก็จะเปิดช่องให้นะครับชื่อว่าช่องกิ๊บกินที
<laughs> ใครมักอย่างก็กินนั่นนะกาคนมากๆเปิดก็บ่กินนะกา
ครับผมโอเคเดี๋ยวซอยให้แล้วได้ป่ะเมื่อกี้บอก
ไม่น่าเจ้า
มันเกิดกันครับ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวซอยให้แล้วเดี๋ยวมาพอกันนะครับ
แม่น อันนี้ไม่เกี่ยวกับซอยเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะผักดองนะ
ครับ
แล้วก็กระดูกที่เขาจะมาเลาะอย่างปอเนาะ
ใช่ครับผมกระดูกนี่ต้มเปื่อยมาแล้วนะครับเนาะ
แม่นตรง
กระดูกมีใครกินนะครับเดี๋ยวเขาจะเลาะเอาแต่จิ้นเอากระดูกขวางนะครับนั่นนะส่วนผมก็ตำเครื่องมาเซ็ตนะครับ
<laughs> แม่น
ใส่ป่าห้ามกไปเนาะครับเนาะป่าห้าจีครับเมื่อกี้เนาะ
เจ้า
ใส่เพิ่มลงไปเลยครับ
อู้ดูจิ้นจะนักหอปะ
โอ้ติดเอ็นแล้วนะ
เออเหมาะ
รวมมันมือนะ
<laughs>
หอมอันนี้ก็หอมนะเมื่อกี้เนาะ
เออหอมซอหอมซอส
เอานะครับน้ำพริกตาแดงนะครับเนาะดูเหนียวมากขนาด
หืม
หอมหอมแดงเข้าตา
หอม หอมได้เข้าตาแต่กะ
มาเดี๋ยวผมจะปรุงแล้วนะครับเนะ สูตรนี้อย่างมากินแรงก็ของโปรดครับชูรสเนาะใส่ไปเลย แล้วก็ เกี๊ยนะครับนิดหน่อย ใส่ปลาห้าไว้แล้วนะมันเค็มแล้วนะมันเค็มนะ
เจ้า
ใส่เกลือนิดหน่อยพอนะฮะ แล้วก็จะตักใส่ถ้วยครับ กำเดียวก็ ถ้ามักแบบแห้งๆกับถ้าเติมน้ำนะ
อ๋อ
ถ้ามักแบบนี้น้ำคลุกคลิกก็เดี๋ยวตักน้ำต้มผักดองแต้วเห็นสักหน่อยก็ได้ครับ
แม่ แต่เขาชอบแบบน้ำๆเนาะ
แม่นครับ
มันจะได้มี texture texture
หอมหอม
คอใหญ่หม้อดีขนาดโอ้ไม่มี มีมี
ไข่นะ โอ้นี่ฮะหน้าไข่มากแบบเหนียวๆนะครับเนาะ ผมทาเติมน้ำครับเมื่อกี้
นี่ใส่อันหนึ่งอันบอก
พอแล้วกัน
มันจะเราใส่
อ๋อใส่ไปอันนึงโอเคได้เลย
เออ เออ
ไข่มักเหนียวๆก็แบบนี้เลยครับนี่จำเนื้อ
เออเนาะ
ดู โอเค นี่นะฮะเดี๋ยวมาแต้วน้ำทำกำนะครับเนาะ ไว้ครับเอาเกิดกันนะครับเนาะ
<laughs> ไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนกันยาวครับ <laughs> คนละช็อตคนละช็อต ส่วนอย่างเมื่อกี้แรงนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะเจียวหอมเตียมนะครับเนี่ยเอาไว้โรยหน้าครับหอมๆนะครับนะ เจียวหอมเตียมให้เหลืองๆเลยครับ เอาละครับหอมเตียม เหลืองหอมดีแล้วนะครับเนาะ พักไว้ก่อนนะครับโอ้เกือบไม่เอาเฮ้ย เนี่ยพักไว้ก่อนเด้อ เขาจะเอาไว้โรยหน้านะครับเนาะ หอมสัดๆ หม้อขางดำๆใบเก่านี่นะครับ อันนี้เป็นหน้าดิบไม่กีบต้มอันอย่างก็ครับ หมูไว้นะครับเนาะ ใส่ลงไปเลย อ๋อ ประมาณนี้
น้ำเดือดแล้วก็ใส่ ซุปก้อนนะจ๊ะเนาะ
นี่เป็นซุปก้อนนะครับใส่ไปเลยหนึ่งก้อน ตามผักดองนะครับแม่กิ๊บ
ผักดองเลย
ผักดอง
หอมเหรอ ใส่หอมไปเลยนะ
ผักดอง ผักดองนะครับใส่ไปเลย
นี่ผักดอง เย้ย
ฟองน่ะมาตักออกนะครับแม่กิ๊บว่ามีกระเทียมเห็นเสียดายครับผม
<laughs> นี่อย่ามาตักฟองออกนี่กระเทียมตึ้งนั่นเนี่ยเสียดายอ่ะ อู้กระเทียมตึ้งนั่นป่ะ
อ่าแล้วก็ ต้มไปสักกำครับเขาจะใส่หอมเนาะ
ใส่หอมไปเลยบอกเดี๋ยวมันจะมันจะ
อ่าใส่ใส่ใส่
ใส่หอมไปเลยดีกว่าเดี๋ยวมันจะสุกเปิดเข้ากัน
หอมจีนนะครับใส่นักๆลำดี
<laughs> แม่นเจ้า นี่เดี๋ยวรอน้ำเดือดให้มันรอบ
เอานะครับระหว่างที่แม่กิ๊บต้มผักดองเนาะ เดี๋ยวเปิ่นจะอัน มีธุระเนาะ
จ้า
มีธุระสำคัญยิ่งใหญ่ครับผมไปทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตตักน้ำนี้แม่กิ๊บแต้วโคกอย่างสักหน่อยบ่
อ๋อได้เจ้า
นี่มันแล้วเลยครับผมจะได้เอาโคกไปล้างเนอะ
ได้
มาท่านักแม่กิ๊บเกิงปากบ่
เอาก็
โทษสมมติสังคม
<laughs>
เอาละนะครับเนาะ เขาจะแต้วนะพริกตาแดงเขาเห็นน้อยนะครับ
แล้ว
นี่
พริกตาแดงก็เรียบร้อยนี่ต้มไว้เนาะเดี๋ยวใช้เวลาสักกำป่ะ
ครับผมเดี๋ยวแม่กิ๊บมีธุระนะครับเดี๋ยวขอตัวก่อนเลย
<laughs>
ปิดฝาเลยครับแม่กิ๊บ
โอเค นี่ต้มละไว้นี่
อ่ะ แกมกัน
มา
อ่ะว่ากัน
ล้ำกับผงชูรสกับน้ำล้างครกนี่แหละเจ้า
แตวลงไป
โอเค
นี่ เอาแล้วเนอะต้มมานะครับ จัดเหมือนเหมือนกันนะครับหอมเตรียมนี่ซุกเปยดีแล้วนะครับเนาะนี่นะ ป่ะมีอย่างละครับเดี๋ยวใส่หมูแล้วก็ปรุงรสจบ หมูผมใส่เตอร์กันแล้วเดี๋ยวปรุงรสเห็นก่อนบ่ สูตรผมก็มีอย่างนักนะครับเนาะชูรสของโปรดอันนี้ขาดไม่ได้ครับขอสักจ้อนหนึ่งเนาะ <laughs> ใส่มันล้ำ <laughs> ลองเนี่ยลาบกินใส่ชูรสพอแล้วครับ <laughs> เพิ่งกินมาได้ ตะกี้เขาใส่ซุปก้อนมาแล้วครับเนาะในอัน อย่างก็ครับผักดองก็มีความเค็มสักน้อยแล้วนะครับอันนี้เป็นเกี๊ยบะท่าใส่นักนะครับเนื้อไปจ้อนครับเนาะ พอก่อนนะฮะ ประมาณนี้แล้วครับไม่ต้องพอก่อนนะครับจับมก ชิมรสเอาจนจับปากจับเฮานะครับเอาอาพี่น้อง เสร็จแล้วครับนี่มีอย่างยากเนาะ พอเราบอกครับเดี๋ยวไปจิ้มกันแล้วครับนะ ก่อนจะไปจิ้มก่อนนี่เลย กระเทียมนะครับที่เขามีไว้เจียวไว้เนาะโหยนาลงไปครับเพิ่มความหนัวแล้วก็ความหอมความมันเนาะ นี่ไว้โรยนาครับอ๋อ นี่ใส่ไปครับน้ำมันหอมเจียว สักหน่อยครับ โอ้โห ใส่หอมเจียวลงไปแล้วก็หอมสอดหอมสอดแหมมะ เออลืม <laughs> เกือบลืมใส่หมูครับ นี่นะฮะหมูต้มมาเรียบร้อยเนาะต้มเปื่อยมาเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ลงไปเลย โอ้ คือกะครับ <laughs> น้ำลายปุ๊เอาเฮ้ย มันท่าอย่างนักมันท่าอย่างหลายแล้วเอาก้นเนาะ หมูมันสุกมาแล้วเนาะ เนี่ย เพราะ เตาอี้นะครับ <laughs> น้ำลายปุ๊ ตบท้ายได้แต่แล้วครับ ปิดแก๊ส ผักป้อมนะครับเนาะบิดหยาบๆใส่ลงไปนะครับเงี้ยบ่มากกว่าจะได้เคี้ยวออกง่ายๆนะครับเนาะ ผักชีนะครับผักป้อมใส่ลงไป โกนแหมกำเซตพิธีครับผม ตักไปจิ้มกันเตอะ นี่ยกขึ้นพอได้ก่อนนี่ น่าจะได้อยู่อ่ะ นี่ครับผม ขนกรุนกรุนนะครับต้มผักดองส้มๆหอมๆเนาะ กินกับน้ำพริกน้ำพริกตาแดงครับคือ มา ตักไปจิ้มกันเลยครับโอ้ หอมขนาดครับใส่หอมเตี้ยมเจียวไปเนาะ ใส่ผักป้อมไปก็หอมขึ้นมาเห็นครับ นี่ นี่ครับ ห้วยหอมเตี้ยมเจียวเพิ่มความหอมไปแหม หีบมันห่อนนะครับเนาะเหมาะ น้ำพริกตาแดงที่เขาตำไว้ครับ กินกู้กันนะครับเนาะคือ ดอกเอา หอมซอหอมซอแต่ๆครับเมนูนี้นะเนาะ มาครับมาครับมาครับมาจิ้มมาจิ้ม <laughs> ต้มผักดองกับน้ำพริกตาแดงนะครับเนาะนี่นะฮะดอกเอา ตำคนเดียวหอมๆนะครับ อืม เนาะ ต้มผักดองส้มๆนะครับเนาะ ใส่หอมเจียมเจียวไปด้วยครับหอมเมาะ ยอดครับต้มผักดองใส่หมู นี่นะฮะ ผักส้มผักดองนะครับเนาะ ยอด นะฮะ องขาลงควายนอน กุ้ย น้ำพริกตาแดงไปนะครับ นี่ไปกับ จอผักกาดก็ได้นะครับเนาะ เนาะ ผักดองแบบส้มครับ ล้างน้ำไปน้ำเนาะก่อนมาต้มส้มจับอยู่ครับเนาะ บะส้มล่ำ ใส่หมูนะครับเนาะ ไม่เป็นคอหมู กระดูกข้อครับเนื้อผมไปต้มจนเปื่อย จิ้มใส่ตัวเมาะ จำน้ำพริกอย่างนี้นะครับ หีบน้ำพรดๆนะ น้ำมันส้มกำลังเดียวเมาะ หมูติดเอ็นติดมันนะครับเนาะ ถ้าผมก็ใส่หอมเตี้ยมนะครับเนาะหอมจีนไปด้วยครับเอาไปต้มด้วยกันนี่นะเนาะ หวาน เหมือนอัน มันฝรั่งนะครับ รู้น้ำน้ำพริกมันไล่ น้ำต้มกันไล่ อืม นี่ผมใช้พริกเม็ดใหญ่เงี้ยนะครับ โอ้ได้แล้วครับน้ำพริกนะ พอยังกุ้ยลาบได้ครับเนาะ <laughs> เหมาะ ถึงว่านะครับเนาะล้ำกว่านี้มีทำแล้วครับดอก น้ำพริกตาแดง หมู สุดยอดครับเอา ลองเอาไปเนี่ยเอาไปทำเอาไปทานพอเนอร์ครับ ต้มผักดองกับน้ำพริกนะครับเนาะน้ำพริกตาแดงครับหอมสดสด